สวัสดีนะครับพวกผมเป็นคุณเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ไปอยู่กับเกม Gmod หรือ Garry's Mod นะครับ ใน map
เย้วู้
<coughs> ใน map เอ่อ Death of the Dream สามนะครับ
เย้เย
ซึ่งถ่ายต่อจาก part สองเลย
้
ไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ ก็แค่เปลี่ยนตัวละครใหม่
เย้เย้ เย้
เปลี่ยนแบบไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะ
ไปเก็บข้าวของเก็บข้าวของเหมือนเดิม
เก็บเก็บเดี๋ยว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 ยืมของเข้ามาต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้หนี้กัน
ใช้นี่แป๊บใช้นี่แป๊บ
ใช้หนี้ใช้หนี้โอเคใช้หนี้เรียบร้อยโอเค
โอเค พอพอดีถ้าถ้าใครสงสัยประตูนี้นะครับ
เฮ้ย
ผมดึงแล้วมัน เจ๊งเองครับ
จีจีโอ้ย
เฮ้ย อะไร
เฮ้ย
ไปกดปุ่ม
ปุ่มเปิดไฟไม่ทำงาน
คอวยอ ไร
ก็จะเหลืออะไร
ไปไหนต่อ
เอาแล้วไง
ไร เปิดไฟเหรอ เปิดไฟเหรอ
ไปไหนวะ
แป๊บนึงเราจะเปิดประตูยังไงอ่ะ
ประตูนี้หรือเปล่า
นี่ไง ผมพังอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห เทพซ่าอ๋อมันจะเป็นใบไง
นี่ไง
หน่อยพอปิดไฟปุ๊บมันจะมีที่หนึ่งเรืองแสงแล้วก็ตีโอ้
อุ้ย เอ้ย
เหมือนในซอเลยอะ
เขาโดนวาร์ปไปที่ไหนไม่รู้
ฮะ
อะ ที่ไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ย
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 ช่วยด้วยนี่มัน
เฮ้ยนี่มันซอหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มันมีหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เหรอ
ช่วยด้วย
หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ไม่ใช่แล้วสัตว์ตีเลย
หนึ่ง เก้า ศูนย์
อย่าฆ่าผม
เอาว่าวโอ้
กล่องนี้มันมีอะไร ไม่มีอะไรเว้ย
ศูนย์หนึ่งสองแปด ศูนย์หนึ่งสอง
ไม่อ่ะ
อย่าฆ่าผมช่วยผมออกไปที
ใครมากดอะไรมั่วเนี่ย หนึ่งสามสองเจ็ดโอ้ย
กด no skip สิ กด no skip
ไม่เรา
ก็คืออยากโกงใช่ไหมฮะออกไปดี
ขอโทษ
ตากล้องไปไกลๆเลย ตากล้องมันนั่งนั่งลงเลย
เจ็ดแปดสองหนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในซอ
อ้าว <laughs>
กูตายเลย
เดี๋ยวเรารหัสก่อน
เฮ้ย อะไรอะอะไรอยู่ข้างบนอะปุ่มอะ
ไอ้ปุ่ม เดอะ เดอะอะไรอะทำลายกล่อง
เดินทำลายกล่อง
อย่าทำลาย อย่าอย่าทำลายกล่องหมดนะเดี๋ยวไม่ไม่มีปืน
มันทำลายไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
กดแล้วไม่รู้อะ
เว้ยประตูเปิด
ประตูไหนเปิด
ประตูเปิด
เขาโดนทับตายเลย
เฮ้ยนี่มันซอปะวะ
มันทำไม่ได้ไอ้ถังเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่านก่อน อะไรอ่ะอ่านไม่ออก
อ้าว
นี่อยู่น้อยเลือกคำตอบของคุณโอ้โหศูนย์แล้ว
โอ้โหนี่นี่มันซอปะวะเนี่ย ดูดิ
คนนึงอ่ะคนนึงไปก่อนคนนึงไปก่อน
กด
เนี่ยทำงาน
ออกไปออกไปให้หมดออกไปให้หมด
หมด
อืมเราหมดเสียงดวงครับ
ลาก่อยครับ ลาก่อย
ชุบ
เออเราก็ได้คำตอบแล้วครับ
เมื่อกี้ คำตอบเอออะไรวะ
เออ
ไม่ใช่คำตอบเลย
คำตอบข้างขวาครับเดี๋ยว โอเค เปิดดิเฮ้ย
โอเค
โอ้ my god
ข้างบนนี่ซอเลย
เฮ้ยแป๊บนึงมัน มันซอปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ประจำที่แล้วมันจะมีคนหนึ่งเสียสละ
มันจะมาเดี๋ยวผมจะเสียสละกดปุ่มเอง
เฮ้ย
จะเป็น
Oh my god
คนเสียสละ กูอยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วเอา
อุ้ย
เออเอา ใครแย่งกูขึ้นวะ
เอ อลาก่อย
ไม่ได้แย่ง
ตายหมด
เมื่อกี้กำลังจะออกห้องแล้วประตูมันปิดเองอ่ะ
อ้าวมีคนเล่น Gmod
เอา
เฮ้ยเปิดแล้วตรงนี้ตรงนี้เปิดแล้ว
ตรงไหนเปิด
ห้องไหน
นี่
โอ้มันเป็นซอตัวนี้
โอ้โหปอนี่
บนนี้
แสดง
ไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหน เดี๋ยวไปดี
มันจะจบเร็วไปไหมบางที
อ่านว่าอะไร
ถ้าถ้า
แก๊สไฟฟ้าที่สอง
กดเลยไหม
วูวิว
เขากดเลยไหม
อยู่รอด ใครเป็นผู้อยู่รอด
ฮะมึง
เขากดเลยไหม
กดกดกด กดแล้วรีบมาในนี้กันเร็วเร็ว
เดอะเดอะ เดอะเดอะฮังกี้เกมได้ไง
เร็วเร็ว
อยู่แล้ว
เตรียม jump scare หลบก่อน
อะไรอ่ะ
อ้าว ไม่ตกใจเลย
ถ้าคนอยู่ข้างนอกมันจะตายหมด
นี่ไงนี่ไง
มันแง้มเองอ่ะ เอ้ยมันแง้มแง้มเปิดแล้วเว้ย
ไปเลยไปเลย
เออเปิด
เดี๋ยวต่อต่อหัวกันต่อหัวกัน
เอา
เออเปิด เปิดครบสามบ้านแล้วเหรอ
เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอาเอาไม่ทัน
เฮ้ย เรา
เอือ
โอ้โห
โอ้ my god
มันคือปุ่มอะไรอ่ะกดหน่อย
ไม่ได้ไม่มีเซ็ต
โอ้ยต้องมีเซตเนี่ยทางออกอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปตรงนี้กัน
มีสองทาง
โอ้โหนี่มันโรงพยาบาลในเอาลาดป่ะเนี่ย
มันรูปเดิมนี่หว่า
โอ้ my god
วีแชร์เดอะไล
อะไรวะเนี่ย
ท์
What happened?
เขาว่าตรงนี้มันต้องเป็นกับดักแน่เลยวะ ผมว่าตรงเนี้ยต้องเป็นกับดักแน่เลย
มัน ไม่รู้ตากล้องเตรียม อาร์ พีจี
Seriously
ไว้แล้วอ่ะ
คิว
เข้าไปเลยตากล้อง
โอ้
เข้าไปเลย ใครแค่เข้าไปบ้างอะ
ห้องไหนอะ
เนี่ย
เนี่ยมันเข้าไปทำไมอะ
มันต้องเป็นกับดักแน่เลยครับว่า
ดูจากเพดานแล้วเนี่ย
ยังอีกไอ้นี่ก็ยัง
อุ้ยอุ้ยหลบได้เว้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วสั่นจบ จบข่าว
โอ้โหอันนี้นี่น่าจะเป็นกับดักกว่าห้องนั้นว่ะ ไอห้องเนี่ย
ห้องส้วม
ไอเนี่ย
ห้องน้ำ
ไปดิโอ้สั่งให้แล้ว
ไม่ไม่เนี่ย ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยห้องเนี่ย
What your face โอ้อย่า
ไปเราเราเข้าพร้อมกันเราเข้าพร้อมกัน
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ดูตีนของมึง
What you fish คืออะไร
ไป
อุ้ย
อืมได้ไปใช่ไหมเนี่ย What your face
ดูสิ
ปึ๊บอุ้ย
นั่นไง
ไม่อยู่ นั่นไง
ลาก่อนผมรอด
เราก็มาเกิดตรง
โชคดีผมผมยืนตรงเหล็กพอดี
นั้น เออเปิดงานแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะทำมีท่อด้วยเว้ย
มา
อุ้ย
เดี๋ยวนึงผมขอลองเข้าท่อกันว่ามันมีอะไรมั่ง
ตืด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 
เฮ้ยแดงทั้งอันหนึ่งว่ะ เฮ้ยเขียวอุ้ยอย่าแย่งกันเข้าดิ
เอาเข้าสิ
เฮ้ยกูเข้าไม่ได้ ผมเข้าไม่ได้ว่ะ
กระโดดเ
ได้ละ โอ้โห
คุณนายคุณนายอย่าเพิ่งเข้าไปเราเช็คความ
เฮ้ยเฮ้ย มันคุ้น
เราเช็ค
อู้อู้อู้
เราเช็คให้แน่ใจก่อนมันมีอะไรเปล่า
อุ้ยผีไป ผมตายผมโดนกับดัก
เราต้อง คุณคุณไปช่วย
ๆโอ้โห
โอเคครับ
เละเลย เปิดอันหนึ่งยังไม่เปิดเลย
ดีแจ้
ไปไป
ไปทางไหนเดี๋ยวทางนี้ก่อน
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม
มันยังมันมันดุดได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้
เอา เอาติดเลยนี่
เอาติดเหมือนกัน
วานแจเต้นอาม่าสามซื้อมา
ปันแยมเหรอใช่เหรอ
ใช่คุณบัตรแย้มแต่คุณเปลี่ยนแต่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่
เปลี่ยนเป็นอ๋อเปลี่ยนเป็นรูปในแบ็คบูลเลตใครว่าลืม
เกมที่ไม่อยู่บน Steam
อ๋อเล่นเกมที่ไปอยู่บน Steam เหรอ จริงด้วย
ไป แล้วเข้ากัน
อืม
โอ้ไนท์ดู
เดี๋ยว คุณมิวอยู่ไหนล่ะ
ฉันจะได้วางตุยตูดนายในห้องน้ำชาย
ไนท์อ่ะ อ๋อ
เอื้อ
อ่ะอยู่นี่เอง
อ๋อ ไปเร็ว
เดี๋ยวรอตากล้องก่อน อืม
พึ่งฟาตากล้องตายไปเมื่อกี้
ไม่ออกเองเนาะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำทำไมอ่ะ
มันมีอะไรด้วยเห็นไหมสี่เหลี่ยมๆอ่ะ อุ้ย
มันเหลี่ยม อุ้ยปุ่ม ปุ่มกดเนี่ย
มันนั่นเป็น
โอ้ my god
ว่าทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
ตากล้องอยู่ไหนอยู่ไหนนี่มันยังมีห้องแยกอีก
เฮ้ยอย่าเข้าไป
นะทำไม
บอกว่าความอยากรู้อยากเห็นตายไม่ใช่เหรอ
ความอยากรู้อยากเห็นตาย ความดูถูกคนอื่นทำให้เป็นของความความตายของตัวเอง
เฮ้ยเราเคยได้เปล่าเราต้องเดินถอยหลังเว้ย
เดี๋ยวห้องมันคุ้นๆ
อู้
อืมมันอยากรู้อยากเห็นไง
เอ้ยนี่มันแก๊สพิษนี่หว่าตรงเนี้ยมันคือแก๊สพิษ
อ้าวนั่นกลับบ้านเร็วเพื่อน
ใครยิงวะ
เอ้าเอ๊ะพังกบไม่ได้เหรอ
มันจะยิงทำไม รู้แล้วใช่ไหมพังกล่องไม่ได้ฉะนั้นอย่ายิงอีกนะ
ไป
อยากไปเลยห้องนี้มันบอกว่าความอยากรู้อยากเห็นจะทำให้ตาย งั้นเราก็ไม่ต้องเข้าไป
งั้นห้อง แล้วนี่รหัสอะไรอ่ะ
ห้อง
ไปห้องส้วม
ห้องน้ำมีอะไร
รหัสอะไรอ่ะ
โอ้ my god
ไม่ กดปุ่ม
เฮ้ย
มันมีรหัสบอกไหมเนี่ย
มันต้องมีในห้องนั้นอ่ะเขาว่า มันต้องมีในห้องคิดเช่นไรอ่ะ
อืม
อู้นี่ไงไหนเห็นสายดำๆมาแต่ไกลเลย
ไหน
ดูดูเข้ามาห้องเนี่ย
ห้องไหน
ดูเนี่ยเห็นอะไรดำๆไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้
อย่าเดินไปเหยียบนะ
เว้ย
อย่าดัดเดินไปเหยียบนะกระโดดข้าม
ขนาด ต้องเหยียบอยู่ดีอะ
ทำไมลอง
เอ๊ะ เสกกล่องมาบังโต๊ะไอ้นี่เลย
ลองเหยียบก่อน
เสกกล่องบังไอ้นี่เลยเออเสกกล่องบังไว้เลย
ตากล้องลองเหยียบเลย บังอะไร
บังไอ้ประตูเนี่ยมันจะหนีบจำได้
เฮ้ยเราต้องเอาให้มันในไอ้นี่หนาๆดิ
กดเลยเอาไปเลยนะเดี๋ยวผมเหยียบเองโอเค เหยียบไปนะ
อย่าพึ่ง
อันนี้ก็ อุ้ยใครเสกเลยเนี่ย
ไอ้ถังขยะมาทำมาได้ไงวะเนี่ย กดรีมูฟเลย
ไหนมึงเสกอ่ะอุ้ย ของใครวะ
เราไม่ได้มาเกรียนเราไม่ได้มาเป็นเล่นเป็นคนอวดผีนะครับเราเล่นมาเป็นเล่นคนเกรียนผีแล้วนะ
โอ้โห
เร็ว เร็ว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 
ที่จริง map ที่จริง map horror มีเยอะแยะครับเดี๋ยวจะให้เล่นอยู่
โอเค
เดี๋ยวจะให้เล่นดู
เหยียบเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวจะให้เล่นให้ดู
คือเอาไว้ให้คนอื่นเล่นเหรอ
สามสองหนึ่ง
กัน
let's go let's go
เออ
อืม
อู้
เออ
explosion
เอ็กโพชั่น
คืออะไร
ระเบิด สีเขียวยังเอ่ย ยังอีกแหละ
ก็จะเป็นห้องนี้ยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เออมันมาไงเนี่ย ไปดิ
ไปสิ
ไปดิ
ใครใครนอนตายอ่ะ เฮ้ยคุณไนท์มันเหมือนเออเออนึกว่าเหมือน
ดู ดูดูฮะ
part นึกว่าเหมือนใน part แรก
กลัวอะไร อุ้ยอันนี้กลัวได้
โอ้จัก
อุ้ยฟรีดอมข้างหน้าฟรีดอม
จักรยานสีแดง เฮ้ยผมเจอ
เอ้ยมันมัน
ฟรีดอม
จักรยานสีแดง
มันต้องเป็นกับดัก
ฟรีดอม
ปิดประตูกัน
ครับฟรีดอม
เดี๋ยวมาห้องนี้กันดิห้องนี้มันเป็นห้องอะไร
เขาคงไม่ลุกขึ้นมานะ อะไรอ่ะ
Dinner is served dinner เสิร์ฟแล้วหือ
โอ้โหเสิร์ฟได้ดีมาก
อ้าว อ้าว
นี่ไงเสิร์ฟแล้วเนี่ยเนี่ยเสิร์ฟแล้วเนี่ย
โอ้ มันเสิร์ฟด้วยเนื้อเนี่ย
เนื้อคนด้วยนะแม่งเอ้ย
โอ้โห
โอ้โหมีข้างหลังด้วยว่ะ
นี่มันซอนี่ว่ะ
ไปเข้าไป
อย่าปิด เข้ามาด้วยกันก่อน เอา
โอ้โหดูดูเอ้ยดูท่าตายแต่ละคนดิอย่างอนาถอ่ะ
มันทำไม อืมทำไมวะ
ทำอะไรได้วะ
ไป
โอ้เข้ามากวนเล่นๆโอ้ยโถโถ
มันต้องตีศพเหรอหรือว่ากด E ที่ศพ
กด E เรื่อยๆกด E เรื่อยๆเผื่อมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
อะไรนี่ มานี่นะ
โอ้โห
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร
อ๋อโอ้โหแล้วลองโอ้โหทำไม
สัตว์เอ้ย แต่เด้ยมาแล้วห้องนี้อะไรอะ
No fail in your hand
My God
เข้าไปล้างมือโอ้โหเยี่ยม
โอ้ยล้างกับใครเนี่ยอ้าวสวัสดีครับ อาบน้ำด้วยครับ
กดล้างมือล้างไม่ได้อะ
นี่นี่เขาล้างมือใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมผมว่ามันไม่ใช่ฝันร้ายแล้วว่ะมันคือเดอะซอแล้วเนี่ย
เขาล้างตัวฮะ มันเดือซอเนี่ยฮะเราโดนจับมาเล่นเกม
เรา เราเป็นคนเลวใช่ไหมเนี่ย
เราเป็นคนที่ไม่รู้คุณค่าของชีวิตเราเลยจับมา
อ้าวมีกลุ่ม มีกลุ่มมาร้องเพลงเฉยๆนี่ ทำไม
ฟรีดอมอืม
ทำไมทำไมต้องมาจับมิกูด้วย
ไม่ ไมโครเวฟแคชโล
ฟอร์บิเดียน
ไมโครเวฟแคชโล
เฮ้ยคุณนี่ไงกูว่าแล้วเตียงตีได้ เฮ้ยนี่ไงคุณไนท์
หืม
ข้างบนมีมีเขียนคำพูด
โอ้โหซอเต็มตัวเลย
อะไรอะ
ดูดิซอเต็มตัวเลยอะ
มี มีเขียนคำพูดว่ะ
ไหนงง
นี่ไง
นะคำพูด อ๋อนี่ไงนี่ไงไหน
ไหนวะ ฟอร์มเดียน อันนี้อ่านแล้ว
อ๋อนึกว่ายังไม่อ่าน
อยู่คือ
The Evil Within บอดี้
เอ้ยห้องควันนั้นนี่หว่า
คงไม่
ใช่ไงเข้าไปตายคนเดียวด้วย อะไรเนี่ย do not อะไรเนี่ย
โอ้กล่องทำลาย เลย
do not อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
Do not enter กำลังบอก
ย โอ้ย ไอ้เหี้ย
ตบกูทำไม โอ้ยอุ้ยเห็นทุกคนเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ผมไม่ตกใจเสียงนะแม่ง เห็นทั้งรูปทั้งเสียงมาเลย
เฮ้ยปีดองอย่าเพิ่งเข้าไปเข้าห้องนี้กัน โอ้ย โอ้ไม่มาคนเดียวละเอาอยู่ไหนกันทุกคนเนี่ย โอเค
ผมนี่คือซอตัวจริงเลยครับไอ้สัส โอ้
ไหนอะ
ไอห้องนี้เข้าไปดูยัง
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งห้องไอ้ห้องเก่ายังยังไม่ดูไม่จบเลยฮะ อุ้ยเมื่อกี้ใจสั่นเลยอะผมโดนคนใกล้อะเอาจริง
โอ้โห
หัวใจ
ไม่ไม่
ตับตับเลย
ไม่เห็นผมกินเมื่อกี้เหรอ
ๆเมื่อกี้โดนทุกคนใช่ไหมเมื่อกี้อะทุกคนโดนใช่ไหม
อืม
เฮ้ยข้างนอกว่ะ
มันห้องอะไร
เฮ้ยอันนี้ซอแท้ๆจริงเลย
อะไรวะฮะ ไม่มีอะไรเนี่ย
สองแปดเจ็ดหกรหัส
เฮ้ยมีมีบันไดให้ปีนด้วยว่ะ
กดกดเร็ว
กดแล้ว
โอ้ยปีนบันไดเร็ว ปีนบันไดไม่ได้อีกโอ้
อ๋อเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
โอ้บันไดเป็นกับดักดูนี่
บันไดติดติดไฟฟ้าหรือเปล่า
ได้ได้รหัสแล้วนะได้รหัสแล้วรหัสไอ้ตรงห้องน้ำอ่ะ
อะไรอะ
คือ
นี่ไง
รหัสอะไร
ไหนอะมองไม่เห็น
สองแปดเจ็ดหก
สองแปดเจ็ดหก
ช่วยกันจำหน่อย
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ดหก
โอ้เมื่อกี้เล่นสกิน อีกหน่อยเดี๋ยวผมจะเป็นเหมือนแบบอ่า Heartrocker แล้วนะครับ
ไหนว่าสองอยู่ไหนวะ สอง
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
อ้าวคุณนายหาย
อยู่ไหนวะ หลง
อ่ะ
เอ้ยผี อะไรอะเจออะไรกัน
กูโดนคนเดียวเลย
ไม่ไม่เห็นรูปแต่ยินเสียงอ่ะ
ผมโดนคนเดียวเลย
มันอยู่ตรงไหนอะ
เกิดอะไรขึ้นในนั้นมีอะไรครับ
ไม่รู้แต่ที่รู้เขียวอีกอันหนึ่งแล้วอะ
ปุ่มกดแล้ว กดแล้วไปเร็ว ไปตรงห้องฟรีดอมโอ้ผมโดนคนเดียวเลยสองรอบเลยรอบเนี้ย
เดี๋ยวหา หาผีก่อน อู้ใครมันแฟบแถวนี้วะเนี่ยน้ำแฟบเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยรหัสมันหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย
น้ำแฟบ สีเนี่ย
รหัสไม่ได้หลอกนะเนี่ยสีเขียวอีกอันแล้วเนี่ย
คิดมาก ไม่หมายถึงไม่ได้รหัสหรอกไอ้ตรงพอรหัสปุ๊บพอเขากดปุ่มปั๊บใช่ไหมไม่ขึ้นมาเต็มหน้าเลยเขาโดนเต็มๆเลยเหมียวโดนยิงแค่เสียงนี่เขาได้ยินทั้งสองอย่างเลยทั้งเสียงทั้ง
ทั้งเสียงทั้งภาพ
ตัวเนี่ย ใช่เอาเข้าไปก่อนเลยผมไม่เข้าไปละ
โอ้โห อ๋อ ดินเนอร์ เออ นี่ดินเนอร์
โอ
จริงอ่ะ
้ เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ทุกคนทุกคนเอา ไหนอย่าเอาเปรียบดิเร็วเร็ว
อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่เอง
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
อ๋อ ถังสี ถังสีนี่เฉย
เอาเอามาทำอะไรวะ
น้ำแฟบ ฟรีดอม
ไม่ได้วะ
ทาสีไม่ได้ด้วยแล้วมันต้องมีสักอย่าง
นี่ไงนี่ไง
ประตูนี่
มันต้องตีให้หมดก่อนหรือเปล่า
เออ ไม่ได้วะ
แฟบ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ทำไมเข้าไม่ได้ตีกรงเหล็กได้ไหม
โอม เปิด เปิดไม่ได้ว่ะ
ตรงนี้มันมีอะไรให้ตีไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยตรงนี้
มีแต่คราบน้ำแฟบ
เฮ้ย ห้องน้ำนี่ไปดูยัง
อันนี้อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยทางลับ
ไหน
เมื่อกี้ตีไม้แล้วมาเลย
ไหน
ไหนอะ
แล้วอยู่ไหน
อ๋อเนี่ยโอเคโอ้
เนี่ยเมื่อกี้ตีไม้เล่นๆแล้วเจอ
ตากล้องตากล้องไปเลยกูเจอหนักกว่าแล้วตอนนี้หนักกว่าทุกคนแล้วตอนเนี้ย
คุณไนท์มียังไม่เจออะไรเลยไม่ใช่เหรอ
เออไหนก็เดินเข้าไปกูเจอสองครั้งแล้วเนี่ย
ไปเร็วๆ เร็วๆดีเออ
ต่อไปพอตากล้องเจอ
ขึ้นหัวเลย
เป็นไง <laughs> โดนอะไรอ่ะ
เต็มจอเลย
กี้เกิดอะไรขึ้นนะชาย
ไกลอะ
โอ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินแต่เสียงก็ตกใจแล้วโอ้ย
แหม่มแม่งจำแหม่มแม่งจำสแกร์นี่หว่า
แม่งยิ่ง ยิ่งกว่า Nightmare House อีก อ่ะแล้วทำไมผมเข้าไม่ได้วะ เฮ้ยบอกผมหน่อย
อ้าวเอ้ยห้องอะไร
เข้าไม่ได้อ่ะ ยิงกัน เข้าได้ไหม
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย
มันเหมือนโกดังอ่ะ เฮ้ย คุณบิวตีผมทำไมอ่ะ
เอ้า เอ้า ผมผมตีคุณเหรอทำไมผมเห็นมันเหวี่ยงผ่านวะ
อยู่อยู่ห้องไหนเนี่ย
แล้วไม่เห็นผม
อ๋อมันมาอยู่ห้องนี้อ๋อมันเชื่อมต่อกับห้องนั้นครับ ไม่ให้ตกใจเล่นๆใช่ไหมเนี่ย โคตรไม่คุ้มเลย
เมื่อกี้เห็นประตูอะไรก็ไม่รู้เปิด ฟรีดอมมันก็ยังไม่เปิดเนาะ
กด E ดิ
ฟรี
<coughs> ผมไม่ไหวแล้วว่ะ
พี่ป๋อง
เลยอันนึงเนี่ยหาไงนี้
เมื่อกี้เนี่ยประตูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยประตูอะไรเนี่ย เนี่ยประตูอะไร ประตูอะไร
เนี่ยห้องอะไรเนี่ย
ผมไม่ไหวแล้วคุณป๋อง
มันต้องห้องนี้
ประตูอะไรเนี่ย
ผมไม่ไหวแล้ว
ต้องห้องนี้เลยว่ะไหนห้องเนี่ย
ประตูอะไรอะ
เฮ้ยไม่
ไหนอยู่ไหนกันนะ
ลองไป ลองไปเล่นอีเวนต์เล่นเล่นเออเล่นเล่นไหมล่ะ
อยู่ไหนกันนะ
หลงเหรออยู่เนี่ย
อ๋อนี่ไง
เนี่ยประตูอะไรก็ไม่รู้
อีเวนต์เล่นเล่นอ่ะ
เอ้ยนี่ไงประตูทางใหม่ไปเลย ไปเลย ใครไปคะเนี่ย
ผมนะ ไม่เอาแล้ว
เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครโดน
โดนสองคู่เลยเนี่ย
โอ้โห เอ้ยเมื่อกี้ตามเหมียวนำไม่ใช่เหรอต่อไปไนท์นำเนี่ย อันนี้ตากล้องนำแล้ว <laughs> ดูตากล้อง
จมดินด้วย
อ้าวไม่มีอะไรนี่
เออ ห้องมันทำมันทำไม
อือหือ
นั่นไง
อ้าวไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยกูไม่เข้าไปคนแรกหรอก ไหนนำหน่อย
ไม่เข้าหรอกนะ
โอ้
ไหนนำ
I'm always watching ดูตลอดเวลา
อะไรนะ
I'm always watching ฉันดูนายตลอดเวลา
ไปเลยไปเลย
ไหนไป ไปดิ ไปดิ
ไม่เอา ขวัญใจเนี่ยเออนั่งจับเต็มจอแล้วเนี่ย เต็มจอเล่นนะเนี่ย จอพันหกกว่าเลย
เอามาเร็วช่วยกันมาเร็วมาด้วยกันเร็ว
อือ
ตำนึงแล้วผมจะปีนขึ้นยังไงวะ no skip แม่งเลย
เอาติดหัวเอาติด
ติดติด ติด อันนี้ประตูอะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรเสียงอะไร
เอ้ยเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวไหนเปิดงี้เปิดงี้ไหนเปิดงี้เปิดงี้
เสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงมัน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เสียงเหมือนอะไรช็อตอะ
คว้างระเบิดไปแล้วสว่านเตรียมตัว
อุ้ยปิดประตูปิดประตู โอเค
เฮ้ย ชั่ว
โอ้มีทางหลัง
ปลอดภัย
โอ้
อีกครับ
ผมไม่มีอะไรเลยโอ้
มีทางหลังอีกครับมีทางหลังอีกครับ
มัน สว่าน มีสองทางอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอ่านหน่อยไหน freedom มันเขียน
Train for Freedom เตรียมตัวสำหรับอะไร
freedom
อิสระ
Freedom
โอ้โห
Freedom
ไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่วะ
freedom แปลว่าอิสระครับ
เดินไปมันจะมีอะไรโผล่มาแบบผ่านหน้าไว้เนี่ย
ไว้ไปเดอะโห
jump scare คราว
เดี๋ยวรู้
มาไม่มี
คราว
วิธีกันความหลอนแล้ว
คราวนี้มันไม่
อู้ อู้
มา เจได้เข้าสิงแล้วมา
จะได้กันฟิต
อยู่ไหนกันเนี่ย
นี่ไง
ลองลง
ทำไมถือ error วะ เออเจไดไปเลยเจไดโอ้โหโคตรสว่างเลยดาบ
โอ้โห
เจไดไปดิ
กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยมาเร็วไปด้วยกันเร็วมาด้วยกันมาด้วยกัน
ไม่อะกลัว
Error
มาด้วยกันเร็วไหน
เออเอาเออเอา error นำ error นำไปเลย
อยากไปไหม
เอ้ยอะไรเนี่ย
กูโดนกู
โอ้ยน้ำเป็นพิษน้ำเป็นพิษกระโดดกระโดด
อ้าวผู้
นี่
เอาตัวรอดหรือคือ
เขารอด
ไม่ไม่มีใครสนใจตูเลย
เขารอดต่อไปผมก็วิ่งครับ อุ้ยไหน
อืม
เมื่อกี้มันเฟลอะ
อะไร
เมื่อกี้มันหลอกแบบเสียงว่าใช่ไหมของเขาวิ่งอยู่เขามองไม่เห็นอะเฟลแล้วไอ้หนู
อุ้ยเปิดแล้วโอ้สามวัน
กดกด กด
โอ้โห
อะไร
อะไร
ลาก่อย ไอ้ชาย
ทำไมเฮ้ย
อ้าว
ตาย
ปิด
โอ้
กันทำไม
เสียงนี้รำคาญ
คุณบิว
ฮะ
ชิบหายละเอง
อะไร ทำไม
Only one of you can survive มีคนหนึ่งเดียวเท่านั้นที่รอด อืม
อ่ะนั้น อ่ะ
กูนำใช่ไหม
มันจะมีคนหนึ่งตายมั้ง อีกหลายคนตายอีกคนหนึ่งรอด ไปเลยอันนี้มันต้องเป็นเขาวงกต
โอ้โหเขาวงกต
มันจะมีผีไปเรื่อยๆมันเป็นตัวดำๆวิ่งได้
ถ้ามึงมี jump scare ตรงที่แคบนะมึง
วิ่งเลย เดี๋ยวตามไปเอง ไปไปเหมียวนำทีนี้
โอ้ยผมเอาเดี๋ยวเอาเอาเอาหน้าห่างจากจอแป๊บนึง
<laughs>
อ้าวหลงแล้วว่ะ
เอาลงกันแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรกด X แป๊บนึง ผมเห็น ผมเห็นแต่คุณไนท์
อันนี้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อืม
ทางนั้นทางนั้นไม่มีอะไรฮะทางนั้นไม่มีอะไรไปละ
ทางนี้ทางนี้
กลับกลับกลับอะไร
ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่
คุณนำใช่ไหมอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วหนีหนีดิ
What the fuck ไอ้นี่ไม่ฮะ ไอ้ไอ้นี่ไม่หลอน ไอ้นี่ไม่หลอน
เอ๊ะโอ้ไป
ไม่หลอนแล้วทำไมไม่หนีอ่ะ
ไปกลับบ้านสรุปว่าทางที่มันคือทางที่ใช่แล้ว
อ้าว
โอ้ยผมบอกให้หนีอะไม่ตันทางอ่ะนั่นไงตันอีกแล้ว
อืมเรา skip ก็ได้
เจอตัน
โอ้โห
นี่เสียวมันมา
โดนคนเดียวเดี่ยวๆเลยค่ะ
กูเลยเสียวมันมา
เฮ้ยคุณไนท์เราต้องส่งในทีมทีมกล้าตายหน่อยสิ เร็วหน่อย
ไปไฟเดอะโฮ
เฮ้ย อือ
โอ้เย่สนุกไฟเดอะโฮเย่เอือ
จะเล่นจบแบบนี้ไหมเนี่ยแม่งเอ้ย
กูหาย
มันมีแบบอะไรที่ช่วยนำทางเราได้ไหมเนี่ยอ๋ออันนี้ไงรู้แล้ว
กด X แป๊บ ผมเห็นคุณบิวอะ
อะไรวะ
player โคตรไกลอะ
อะไรโคตรจะ
นี่เอามันเอามันมากัน
ห้องผมอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
กด Y ก็ได้เว้ย
เฮ้ยผมเจอทางออกแล้ว
เฮ้ยไปเลยแกได้วินนั่นน่ะ
ทั้งปอเพวิน
พวกเราตายเด้
เย้ผมชนะครับโอ้ยผมได้ห้าร้อยอ่ะ
ไปบินออกนอกแบบไปหาดูว่า
มันบินไม่ได้ว่ะ
อยู่อยู่ไหน
เมื่อกี้บินแล้วมันก็บินไม่ได้
กด วี ฮะบินได้เนี่ยผมยังบินได้เลย
ไม่ใช่ของผมมันบินไม่ได้เพราะบินแล้วมันจะกลับมาแมปเดิม
นี่มาแล้ว
เฮ้ย
<coughs> You have escaped.
ช่วยกันหน่อยนะช่วยกันหน่อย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 
อุ้ย
รู้สึกมัน
ช่วยกันหน่อย เดี๋ยวรีบๆมาล่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวรีบๆมานะผมรออยู่
What the
โอ้โห
เอาไป เอากดไม่ได้วะ เดี๋ยวบอกว่าเยอะก่อนแล้วก็พูดปิดรายการแล้วก็ตู้มไปเลย
โอ้
วิ่งต้องกดนะ
โอเค ถือว่าคลิปนี้หาสาระไม่ได้ครับ แม่งเกรียนนะครับ
ไม่หลอนนะตากล้องบังตาย โอเค
ก็นะเราเราจะมี map horror เยอะแยะนะครับ แต่ไม่รู้จะ cast ตอนไหนนะ เดี๋ยวต้องถามทีมงานก่อนว่าจะ
ใจจะวายแล้ว
cast ตอนไหน
ตอนไหนก็ได้อะเอ้ย
ต่อไป
จะไปเล่นอีก
เออ
ไปวับมาแมปหน่อยเร็ว วับวับตรงนี้หน่อยเร็วๆ
โอ้
เล่นตอนไหนได้มั่ง อ่าฮะ
ก็ตุกพรุ่งนี้ก็ได้อะ พรุ่งนี้ตอนเลิกเรียนแล้วกันอ๋อตอนนี้เรียนอยู่
ยังมียังมีอีกหลาย map นะครับ แต่ไม่รู้จะมี map หลอนหรือเปล่า
โอ้ย
หรือเปิด
โอ้ยนี่ไงห้อง หรือเปล่าไม่ใช่
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมาห้องผมมาห้องที่ผมอยู่แล้วมันต้องตายฮะ
Surprise the fuck out! Surprise motherfucker.
ตูม
อือ ก็ขอจบพี่แต่เพียงแค่นี้นะครับ
อ๋อ
พัส
ครับ
ก็อะไรนะ เอ่อ Gmod กับ map horror ของ
นอนอย่างสบาย
Death of the Dream ทั้งสามภาคจบแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์และ Subscribe และก็อะไรอีกมากมายนะ
เดี๋ยว
ลืมแหละ ถ้าจะติดตามผมได้ก็ติดตาม
เป็นแบบธรรมดานี่ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเป็นแบบธรรมดาหน่อย
กด X กันกด X กันฆ่าตัวตายกันทุกคนเร็วๆจะได้เจอกัน
ถ้าอะไรนะ
ชอบก็กดไลค์
เออไม่ใช่
และ subscribe
กดไลค์
ก็คือถ้าใครจะ แบบมา ติดตามผมได้ก็คืออยู่ที่ อ่า Facebook นะ ก็คือจะอัปเดตข่าวสารตลอดเวลา
มากดไลค์กดกดเป็นเพื่อนกดอะไรก็ได้
มีทั้ง มีทั้งมีสาระและไม่มีสาระนะครับ
เออ รับ fan art อะไรเงี้ย
เอา
<coughs>
อ้าวโอ้
เอาเป็น
double kill
โอเค นั่นก็ขอซาโยนาระครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวแล้วก่อนก่อนจะรับแป๊บนึง ไอ้เหี้ยตัวการนั้นอยู่ไหนวะ
ใครตัวการ
มันไปไหนวะ
ไม่เจอจริงอะ
กด X นี่ไง
โอ้โหนี่ไงกูเจอแล้ว
อ้อ ใช่
โอ้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ข้างบนไม่ได้แดก
อ้าวกดผิด
ก็ซาโยนาระครับ สวัสดีนะครับ เออ
ดี